ถึงคิว มศวแล้วครับท่าน เมื่อภูมิกับเต้ยมาเยือนถึงที่ งานนี้พี่โฟกัส จีระกุลมีเหนื่อย พร้อมตามไปดูการเมคอัพแบบแฟนตาซี และการแต่งเอฟเฟกต์ระดับภาพยนตร์ ว่าจะเจ๋งขนาดไหน และพลาดไม่ได้กับภารกิจสุดฮาที่ครั้งนี้เต้ยจะเอาชนะภูมิได้หรือไม่ ตามที่ไหนล่ะ ที่นี่ไง เด็กมหาลัยเรียนอย่างนี้มีที่เดียว
เตรียมพบกับรายการใหม่จากเด็กดี ดอท คอม ที่มาพร้อมสาระความรู้คู่ความเกรียนในรายการเด็กมหาไร อย่างนี้ไม่คิดดื้อ
ไม่ได้แล้ว
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
ถอยหลังสามเก้า
ถอยหลังสามเก้าคืออะไรคะคุณพี่หนุ่มสติไม่อยู่กับเนื้อตัว